ผ้าสโลงไหมบ้าน ที่บอกไว้เป็นผ้าเปลือกไหม เขาเรียกผ้าเปลือกไหมบ้านสโลงสีหวาน อันนี้ ไม่มีคำเตือนใส่ไม่หลุดเกาะตัวนะครับไม่เหมือนกับผ้าไหมจุนนะครับที่เขาเรียกว่าไหมจุนหรือไหมเล็กนะครับ มันจะลื่น เมื่อตอนที่ลุงชัยใช้มา30 กว่าปีที่แล้วนู่น ครับมันก็ใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกันเวลาใครที่ไม่เคยนุ่งและประเพณีทางอีสานใต้เวลา งานมงคลแต่งงานอะไรพวกนี้จะใช้เจ้าบ่าวต้องนุ่งนี่เจ้าบ่าวมันคนต่างถิ่นแล้วมันไม่เคยนุ่งสโลงเนี่ยแหละครับปัญหามันจะเกิดต้องรัดกันอย่างดีเลยครับ ถ้ามัดไม่ดีรัดไม่ดีหลุดครับแล้วก็ใจก็แป้วเลยแล้วมันใส่แล้วมันโหวงเหวงเวลานุ่งคนไม่เคยนะครับถ้าคนเคยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนหนุ่มๆในถิ่นบางคนก็ไม่เคยนะครับเป็นบางคนที่ได้ใช้กัน สีตามนี้เลยครับ4 เมตรนุ่มแล้วมีรอยอะไร ถ้าสังเกตดีๆตามเส้นเห็นไหมครับเส้นนี่ครับเส้นนี่ครับ นี่ครับเส้นเนี่ย เป็นรอยด้น เป็นลายด้นของหนอน ไหม มันจะมีปุ่มมีปมเวลาทอมันจะไม่เรียบ ผิวผ้ามันจะไม่เรียบฉะนั้นเวลาซื้อผ้าเวลาจับผ้าคุณชายบอกหลาย คุยให้ฟังหลายเที่ยวแล้วว่า ถ้าตาเห็นมือสัมผัสได้รู้ จับปั๊บเนี่ยรู้เลยผ้าไหมไหมบ้านเนี่ยมันจะสากมือถ้าไหม ถ้าเป็นไหม ที่เขาใช้ทอทั่วไปเขาที่เขาเรียกว่าไหมจุนนะครับไหมอุตสาหกรรมน่ะหรือไหมตลาดนะครับเรียกหลายอย่างไหมเจ๊กไหมอุตสาหกรรมไหมตลาดอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ก็คือมาจากโรงงานไหมโรงงานนะครับว่าง่ายๆแต่ไหมอันนี้ เฉพาะคุ้มนี้นะเฉพาะคุ้มนี้ใช้ไหม ของตัวเองครับไหมของตัวเองแล้วถ้าเอาไหมของตัวเองหมายถึงเอาเลี้ยงหม่อน เลี้ยงไหมปลูกหม่อน ผล อีกอันหนึ่งจะได้กินตัวดักแด้อร่อย นะครับอร่อยอันนั้นสะอาดบริสุทธิ์แน่นอนไม่มียาไม่มีอะไรเลย ถ้าเลี้ยงอย่างนั้นอันนี้ไหมบ้านมีคุ้มเดียวเท่าที่ได้คบค้าสมาคมกันนะที่ได้ค้าขายร่วมกัน มีคุ้มเดียวนี่อีกไม่นานก็คงต้องไปเอาอีกแล้วต้องไปหาเขาอีกแล้วเพราะมันเริ่มจะหมดไปแล้วน่าจะเหลืออยู่ที่ถ้าเป็นผ้าเปลือกไหมเหลืออยู่ประมาณ สัก 3-4 ชุดครับแต่สีไม่เหมือนกันนะครับ มีสีฟางข้าวก็มีเดี๋ยว คลิปหน้าเอามาลงให้ดูสีฟางข้าวสวยสีเขียวก็มี แต่จำไม่ได้และที่จำได้แน่ๆคือสีฟางข้าว ชุด1ชุด4 เมตร แพงกว่ากันนิดหน่อยอันนี้ 2,500 นะครับอันนี้2 เมตร 2,500 4 เมตร 5,000 นะครับ4 เมตร 5,000 ลดไหมล่ะลุงชัยติดต่อเข้ามาสิครับเข้ามาถามเข้ามาถ่ายเข้ามาคุยกันพอลดกันได้ก็จะลดให้ สวยครับตัดอะไรได้บ้างเนี่ยแล้วแต่เลยครับคุณลูกค้าจะไปตัดเสื้อ2 คนก็ได้เพราะ4 เมตรนะครับ2 คนตัดกางเกงตัดชุดได้หมดครับ4 เมตร ผ้าไหมบ้าน ไหมแท้ทอมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน เป็นผ้าคัดเกรดคัดคุณภาพของร้านจอมโฮผ้าไหมสุรินทร์ครับโดย ลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ นะครับสวขายผ้านี่แหละครับสวนี่สูงวัยนะครับ <laughs> ผ้าไหมก็คุยให้ฟังไปนะครับสนใจติดต่อมาได้ครับ ถูกตาต้องใจก็กดอย่างที่เขากดกันที่เคยกดกันนะครับ อยากจะกดก็กดไม่อยากกดก็ไม่ต้องกดอยากจะให้คะแนนอยากจะติดตามอะไรก็เอาเลยครับตามสะดวกตามเอาที่สบายใจเลยนะเอาที่สบายใจเลยใครบอกว่าไอ้ตาลุงคนนี้มันพูดแปลกกดให้มันหน่อยก็ดีครับดีครับ <laughs> นะก็ดีก็ถ้าก็ ดีกว่าอยู่เปล่าๆอยู่เหงาๆนะครับก็มาขายผ้าแล้วพอผ้าเรายังในร้านยังอีก เป็นหลายร้อยผืน นะครับยังอีกหลายร้อยผืนเป็นร้อยผืนนะครับเป็นร้อยร้อยผืนก็ติดตามชมกันไปสนใจอันไหนจะต่อรองซื้อจำนวนมากเอาไปใช้เอาไปรับไหว้เอาไป กำนัน แก่ผู้ใหญ่นะครับหมายถึงว่าเป็นของกำนันให้ผู้ใหญ่ของไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับได้หมด จากผู้หญิงผู้ชายได้ครับมีสโลงแต่ผ้าขาวม้าไม่มีนะครับ ผ้าขาวม้ามันราคามันก็แพงกำไรมันน้อยมากเลยผ้าขาวม้านะครับก็เลยไม่เอามา ถ้าถามว่าจำเป็นไหมต้องเป็นรูปช้างรูปอะไรบางคนเขาก็ไม่ใส่กัน นะครับรูปสัตว์รูปช้างเนี่ยเขาบอกช้างเป็นสัตว์ใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขาคิดกันเชื่อกันเขาก็ไม่ใส่กันแต่บางคนก็ใส่บางคนก็ แต่ที่ลุงชัยข้างหลัง นะครับข้างหลังด้านบนด้านนู้นจะได้เห็นพญานาคอย่างนั้นนะครับที่ลุงชัยไม่ใส่ เวลาลูกค้าจะขอซื้อต้องถามเลยว่าเอาไปนุ่งหรือเปล่าครับถ้าเอาไปนุ่งไม่ขาย นะครับเอาผมว่าผมไม่ขายให้ถามว่าทำไม ด้วยความเชื่อส่วนบุคคล นะครับในความเชื่อส่วนตัว ผมไม่ให้ผมไม่ขายให้10,000ก็ไม่ขายถ้าเอาไปนุ่งถ้าบอกว่าเอาไปนุ่งนะไม่ขาย จริงๆก็ค่าก็เกือบหมื่นนะครับผืนนั้นก็ค่าก็เกือบหมื่นฝีมือจักแล้วสวยด้วยนะครับสวยมากทีเดียวคุยโมออกนอกเรื่องนอกราวไปก็สวย หลายอย่างได้ความรู้บ้าง เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์มีอะไรติดต่อลุงชัยได้เลยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า